สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้น้องมีนะครับล็อกเก็ตนะรุ่นเป็น มงคลเกษมนะครับ81เนาะปี 2535 นะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่จะมาแนะนำนะครับ ที่เป็นพระดีพิธีใหญ่ของหลวงพ่อเกษมนะครับ ที่น่าใช้บูชาสะสมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับ เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเกษมนี่ได้มาพร้อมกล่องนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับครึ่งองค์นะครับเป็นฉะขาวดำสีออกเขียวๆหน่อยนะครับองค์นี้จะเป็นหลังเงินนะครับรุ่นนี้จะมีทองแดงเงินแล้วก็ทองคำเนาะ นะครับ นี่องค์นี้จะเป็นหลังเงินนะครับแล้วก็ต่อโค้ดเขมโกอยู่ทางด้านล่างนะครับนี่ เขมโกนะครับด้านในมีมวลสารนะครับมวลสารเยอะหลายชนิดเลยนะครับเขย่ามีเสียงนะลองฟังเสียงนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในจะมีมวลสารเนาะนะครับ นี่เลยนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ เขมโกนะครับ ตัวนะเนาะนะครับมงคลเกษมนะครับ81หลวงพ่อเกษมนะครับนี่เขมโก นะครับสุสานไตรลักษณ์ นี่ครับจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็มีโค้ดตอกอยู่ทางด้านล่างเนาะ คำว่าเขมโกนะครับนี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับสี น่าจะเป็นสีเขียวนะครับ ออกเขียวๆหน่อยเป็นภาพขาวดำแล้วกันเนาะนะครับนี่เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเกษมท่านนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นล็อกเก็ตที่น่าใช้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อเกษมท่านนะครับราคาหลักพันแท้ทันหลวงพ่อเกษมท่านด้วย นะครับ นะนี่ประมาณนี้นะครับเขย่ามีเสียงนะ นี่ครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับมีผงหลายชนิดนะ ครับ น่าใช้บูชาสะสมนะครับนี่เห็นไหม นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่หลังเงินนะครับหลังเงินก็จะแพงกว่า หลังทองแดงเนาะหลังทองคำก็จะแพงกว่าหลังเงินนะครับ ก็ตามลำดับนะครับสำหรับเรื่องราคาเนาะ ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดมีก็ยินดีรับเช่าลองส่งรูปมาดูได้นะครับ พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนเกจิยอดนิยมนะครับนะ สำหรับล็อกเก็ตองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับแท้ทัน พี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ